เอาละครับ สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ ช่วงนี้อากาศบ้านผมเริ่มเย็นตัวลงแล้วนะครับ วันนี้นายแทนเลยอยากจะชวนทุกคนมาทำเมนู ต้มเส้นแกงร้อนครับ เป็นเมนูต้มจืดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ รสชาติกลมกล่อมหอมกรุ่นมากครับ และอีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือปลาหมอทอดซอสผัดกะเพราครับ เพราะฉะนั้นเราไปทำสองเมนูนี้ด้วยกันนะครับ กับต้มจืดเส้นแกงร้อน กับปลาหมอทอดซอสผัดกะเพราครับ ไปทำด้วยกันดีกว่า นี่ก็คือปลาหมอนะครับที่เราไปตกมานะครับกับหลานๆนะครับ แล้วก็โรยเกลือสักนิดนึงนะครับโหตัวกำลังน่ากินเลยคุณ เอาละครับเราทอดปลาหมอของเราเหลืองกรอบแล้วนะครับ ทีนี้ก็ทำเมนูแรกได้เลยนะครับ เริ่มต้นที่น้ำมันหมู ตามด้วยพริกกับกระเทียมนะครับ ผัดเครื่องนะครับให้สุกหอมเลยนะครับ โอ้วันนี้สีสันเป็นไงแสบปะจริงๆผมใส่พริกแห้งเม็ดใหญ่ไปด้วยครับ สีจะสวยๆผัดให้สุกหอมเลยนะ เอาละครับพริกกับกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมแบบนี้นะ ฉุนนั่นแหละ ใส่น้ำล้างครกสักหน่อย ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการปรุงรสนะครับ กระชับรสชาติเลยครับถึงช้อนเก๋ๆนะครับ กับผงฟรุ้งฟริ้งนะฮะผงปรุงรสตามด้วยน้ำปลานะครับ สองก่อน วันนี้ต้องตัดหวานนิดนึงด้วยน้ำตาลทรายนะครับ อ่าหนึ่งช้อนโต๊ะ ทีนี้ก็ใส่น้ำล้างครกได้เลยครับ อ่า ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมถึงใส่น้ำเยอะนะครับ เขาว่ามันเป็นปลาหมอทอด ทีนี้เราก็ซิมเบิ่งจักหน่อยนะครับเด้อว่าจะเป็นจังใด อืมความเผ็ดได้นะครับ ไม่เผ็ดมากนะครับ ความเค็มได้แล้ว ความหวาน drop ไปนิดนึง อันนี้ต้องเผ็ดหวานนะครับ อ่า ปรุงรสชาติตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ อืมกลิ่นหอมได้ยังใจจริงๆละคุณ ซิมเบิ่งอีกสักเทื่อ ว้าว ความเผ็ดได้ ความเค็มได้ ความหวานได้ครับ ทีนี้ก็ลงได้เลยกับกะเพราของเรานะครับ ผัดกะเพราของเราให้สุกก่อนนะครับ กะเพราจากต้นเลยคุณ เอาละได้ที่แล้วครับ เห็นไหมครับมันมีความเหลวๆนะครับ น้ำจะดูเยอะใช่ไหมครับ เทคนิคอีกอย่างนะครับ เติมซอสหอยนางรมไปเลยสองช้อน จริงๆครับ จะนัวใช่ละ เอาละได้ที่แล้วครับผม ทีนี้ก็ลงได้เลยครับ กับปลาหมอทอดนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เอาละเรียบร้อยจัดจานกันดีกว่าครับ ทีนี้เรามาปรุงรสของหมูสักหน่อยนะครับหมูสับนะครับเริ่มต้นที่พริกไทยนะครับหนึ่งช้อนชาผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาซีอิ๊วขาวสองช้อนชานะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับหมูสับของเราจะได้มีรสชาติที่อร่อยนะครับ เสร็จแล้วสำหรับหมูสับนะครับ ทีนี้เรามาโขลกเครื่องครับเริ่มต้นที่พริกไทยเม็ดขาวนะครับโขลกให้ละเอียดเลยนะครับ พอละเอียดแล้วก็ตามด้วยกุ้งแห้งนะครับโขลกของแข็งก่อนเลย เอาละกุ้งแห้งของเราแหลกแล้วครับทีนี้ก็ตามด้วยหอมแดงนะครับผมใช้หอมแดง ห้าหก หัวเลยนะใส่น้อยๆไม่รู้รสครับโขลกต่อครับ เอาละหอมแดงของเราแหลกแล้วครับผม ทีนี้ก็ตามด้วยกะปินะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมใช้กะปิของภูเก็ตนะจากคุณแม่จี้เพกนะครับโขลกทุกอย่างให้เข้ากันครับแต่ถ้าเกิดทุกคนจะสังเกตนะครับเครื่องแกงต้มแกงร้อนแบบนี้นะครับจะคล้ายๆกับแกงเลียงนะ เอาละแค่นี้ก็ได้แล้วครับ กลิ่นหอมมากจริงๆไปแกงกันดีกว่าครับเมนูที่สองครับเริ่มต้นที่กะทินะครับ ทีนี้ก็ลงเครื่องแกงที่เราตำไว้เลยครับเอาไปคั่วกับกะทิก่อนนะครับ ทีนี้ก็ผัดเครื่องกับกะทินะครับให้สุกหอมเลยนะครับนี่ฮะไข่เป็ดไข่ไก่วิ่งผ่านหน้าบ้าน <laughs> วิถีชนบทก็แบบนี้แหละครับทีนี้ก็กระชับรสชาติได้เลยครับหนึ่งก้อนเก๋ๆนะครับซุปหมูนะครับ พอกะทิของเราเดือดแบบนี้นะครับกลิ่นหอมมากจริงๆแสดงว่าเครื่องของเราสุกหอมแล้วนะครับทีนี้ก็ลงได้เลยครับกับน้ำล้างครกนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำสะอาดครับ เมนูนี้เราจะไม่ข้นน้ำกะทิมากนะครับ เมื่อน้ำแกงของเราใกล้จะเดือดแบบนี้นะครับทีนี้ก็ลงเครื่องได้เลยครับเริ่มต้นที่เห็ดหอมนะครับซอยกุ้งแห้งนะครับแช่น้ำนะครับลงไปเห็ดหูหนูกับดอกไม้จีนครับแช่น้ำล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็ตามด้วยฟองเต้าหู้ครับแช่น้ำให้นิ่มแล้วก็หั่นนะครับแล้วก็รอเดือดอีกรอบครับเดี๋ยวมาปรุงรสกันครับ น้ำแกงเดือดแล้วครับมาดูกันครับแช่งว้าวกลิ่นหอมมากจริงๆครับคุณผู้ชมแค่เครื่องโขลกแค่นี้ก็หอมกลุ่นแล้วว่าตอนนี้ยังไม่ได้ปรุงรสนะครับแต่ขอชิมสักหน่อย ชิมแบง กลิ่นหอมนัวทีนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าจะปรุงรสอย่างไรนะครับเติมซีอิ๊วขาวสักหน่อยนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับพอเรากระชับรสชาติไปแล้วหนึ่งก้อนนะจ๊ะ <laughs> แล้วผมก็จะเดาะความหวานนะครับหนึ่งช้อนชานะครับสักนิดสักนิดนะครับคุณแม่ชอบหวานๆหน่อย <laughs> ปรุงแล้วก็ซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อว่าจะเป็นจังใด อืมพอดีเป๊ะเลยครับหอมเครื่องแล้วก็นัวกะทิมากครับ สุดยอดเลยทีนี้ก็ลงหมูสับที่เราปรุงรสได้แล้วครับ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเมนูนี้จริงๆนะเนี่ย อากาศแบบนี้นะครับ หอมมาก ทีนี้ก็รอหมูสับของเราสุกนะครับ หมูของเราสุกแล้วนะครับจบท้ายนะครับเส้นแกงร้อนนะครับวุ้นเส้นนะครับลงไป แล้วก็ตามด้วยต้นหอมครับเอาละเสร็จแล้วครับผมไปจัดจานกันดีกว่าครับ
เสร็จแล้วครับผัดกะเพราปลาหมอทอดครับ
อืม
เสร็จแล้วครับ ดอกแคผัดหมูสับครับ
มันต้องอย่างนี้สิดอกแคบ้านเราเต็มบ้านเต็มเมืองใช่ไหม
เออ
ครับ
และที่สำคัญก็คือเสร็จแล้วครับต้มเส้นแกงร้อนนะครับเมนูนี้เป็นเมนูภาคกลางนะแม่เนาะ
อืม
และก็เหมาะมากกับช่วงนี้นะฮะอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงใช่ไหมที
ครับ
เริ่มมีความหนาวเย็นแล้ว
ครับแต่ผมไม่หนาวหรอกผมร้อนครับ
แล้ววันนี้ตกถังแป้งมาเหรอครับ
มันยังไม่หนาว
อ๋อครับ
<laughs> ด้วยความเป็นธีรพัฒน์เนี่ยบางทีเขาก็สุดโต่งเหมือนกันนะฮะอ่าและที่อย่างนึงนะครับเป็นต้มแซ่บเครื่องในนะครับเป็นเครื่องในเนื้อนะครับคุณแม่ทานไม่ได้ที่ผมขอนะ ให้คุณแม่ก่อนนะครับ
อืมหนูมากินข้าวได้กันลูก
อ่า
กินข้าวด้วยกันนะครับ
<laughs> มา
อ่าฮะ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
กินข้าวด้วยกัน
ครับเอาเลยมาเราต้องอวดกันหน่อยกินข้าวด้วยกันนะครับต้มเส้นแกงร้อนนะครับใส่หมูบะช่อนะครับเห็ดหูหนูแบบเนี้ยกรอบมากอ่า
เสียดายไม่มีฟันเคี้ยว
กลิ่นหอมไหมครับ
พอพอหอม
หอมจริงๆเลยอะเครื่องมันอะตักให้คนไกลก่อนอะธีรพัฒน์ธีรพัฒน์ตกกระป๋องแป้งนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะลืมเมนูนี้ไปแล้วนะแม่จริงๆมันก็ทำไม่ยากนะ
หอม ของทำไม่ยากหรอก
แต่ผมเชื่อว่ามันเหมาะมากครับกับอากาศช่วงนี้นะ
บางคนเขาที่เขาชอบเขาก็ทำทำกินกัน
ครับ
ที่ไม่ชอบก็ไม่ทำ
แต่เด็กรุ่นใหม่ๆนี่คือก็อยากให้รู้จักเมนูนี้ไว้นะครับคุณผู้ชมกลิ่นหอมละมุนจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วมีความมันความนัวของกะทิครับแม่
อืม
แต่สำหรับคนที่ไม่กินกะทิก็ไม่ต้องใส่กะทินะจริงๆต้มได้สองอย่างต้มจืด
ไม่ใส่ก็ได้
นะ
ต้มแบบต้มจืดอะ
ครับอร่อยปะ
อร่อยแรง
<laughs> ช่วงนี้พออากาศเปลี่ยนเปลี่ยนเราก็ต้องปรับตัวเนาะดอกแครก็เต็มบ้านเต็มเมืองนี่ก็ดอกแครอีกแล้วผัดดอกแครใส่หมูสับอะทำไม่ยากหรอกคุณใครมีต้นแครอยู่ที่บ้านนะครับทำได้หลายหลายเมนูนะแกงส้มก็อร่อยนะครับ
นึกถึงหนูคน ที่โทรมาถามหุงข้าวเหนียวอะ หุงหุงได้ยังก็ไม่รู้หุงได้ยังไอ้หนู
แต่เนี่ยครับผมเมนูง่ายๆของเราอีกแล้วหลังจากที่เราไปตกปลากันมานะครับปลาหมอครับช่วงนี้ปลาหมอกินเบ็ดดีใช่ไหมที
ครับ
เอามาทอดกรอบนะครับทอดให้กรอบเลย แล้วก็ทำเป็นซอสผัดกะเพรานะครับวุฒิชัยหนึ่งตัวก่อนอนุญาตให้ใช้มือหยิบเลยจริงๆ เพราะว่ามันเป็นปลาตัวแบบนี้
ตาตกปลาดุกได้ใช่ไหมครับ ผมจะรอแย่งตา
<laughs> ยังไม่กล้าทอดเนี่ย <laughs> เพราะทีมีเป้าหมายว่าจะแย่งปลาดุกตา
ครับผมแย่งแน่
อืมแต่ตาจะแอบทอดกินคนเดียว พอดีพอเรามีเวลาว่างๆนะครับก็มีหลายๆที่ที่เราไปตกปลาอยู่เรื่อยๆนะครับวันนั้นผมไปตกได้ปลาดุกครับแม่
อืม
ปลาดุกจากคลองธรรมชาติอื
ปลาดุกนา
อ ตัวเหลืองสวยจัง
ปลานา
แต่ตอนนี้บ้านเราหาปลาหลดกินยากมากเลยโอ้โห
ไม่ต้องฝันนะปลาหลดอะ
ตาตักปลาให้ผมอีกได้ไหม
โอ้คุณผู้ชมดูสิ สีดูดุดันแต่ว่าไม่ได้จัดจ้านมากใช่ไหม
ครับ <laughs>
แล้วก็เน้นทอดปลาให้กรอบ เมนูเนี้ยคุณแม่ผมกินไม่ได้นะ
กินไม่ได้ล็อกเหงือกขึ้นเหงือก
แม่ <laughs> แต่ก็ถือว่าปล่อยให้ลูกให้หลานกินไปเนาะ
อืม
ผมจะบอกเคล็ดลับกับท่านผู้ชมในการตกปลานะ ถ้าเรามีเวลาว่างเราจะแวะไปตกปลาได้กี่ตัวก็ช่างนะครับ มาถึงก็มาทำใช่ไหมที
ครับ
ทำเสร็จแช่ช่องฟรีซไว้ แช่ได้สักสามสี่โลแล้วนะในการตุนอาหารใช่ไหมที
ครับ เขาอยากกินก็มากินครับ
อืม
แล้วผมก็จะแย่งตาด้วย
<laughs> ก็มีเป้าหมายในการแย่งชัดเจนมาก อืม
ครับผมติดใจปลา
เราได้ทั้งตัวเลยปะ
แล้วทั้งตัวครับ
โอเค แล้วต้มเส้นแกงร้อนเนี่ยหนูให้ผ่านไหม
ผ่านครับ
วันนี้เมนูนี้แม่ให้ผ่านไหมจ๊ะ
ผ่านผ่าน
กลิ่นหอมดีเนาะ หอมหอมนัวๆ แล้วจริงๆผมก็ไม่อยากให้ทุกคนนะครับ ลืมหรือว่ามองข้ามเมนูนี้นะครับ
ทำง่าย
นะ
กินง่าย
กินง่าย แล้วก็ถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่จริงๆนะครับ แม้แต่บ้านเราก็อากาศขมุกขมัวแล้วเนี่ยพอตกเย็นก็เริ่มครึ้ม
อืม ฝนก็ตกหรือไม่ตกก็ทำท่าคึมอย่างเงี้ย
ๆใช่ มันเหมือนกับอากาศจะเปลี่ยนฤดูอะแล้วก็เมนูนี้นะครับ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆ ดอกแคผัดหมูสับนะครับ
ของอะไรที่เรามีกิน
ครับ
เราไม่ต้องซื้อเขานะได้เป็นการดี
ใช่ ประหยัดด้วย
ประหยัดเงินก็ไว้
และเมนูนี้ละที ทีให้ผ่านไหม
ผ่านครับ
เพราะจริงๆเนี่ยปลาหมอทอดเนี่ยเอาไปผัดพริกแกงเราทำบ่อยแล้ว ที่เขาเรียกว่าฉู่ฉี่ใช่ไหม
ครับ ครับ
ทีนี้เราก็ขอเปลี่ยนหน่อยนะฮะ เป็นปลาหมอทอด ผัดซอส ผัดกะเพราอะนะครับ
ตักปลาผัดกะเพราให้ผมหน่อยครับ
<laughs> ได้ครับ
มันแซ่บเหลือเกิน
อืมจังหวะก้างนะ
ครับ
ส่วนเมนูนี้ละครับแม่ครับอยากเชิญชวนให้ทุกคนทำไหม
อืม
อากาศแบบนี้
อ๋อทำเถอะ
ถ้าเกิดมีบางคนที่เขาไม่ใส่กะทิแม่ว่าทำได้ไหม
ได้ไม่ต้องใส่กะทิก็ได
ใช่เห็นไหมครับคุณผู้ชม
้ อืม
งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับพวกเรานะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ
อิ่มมันยังอ่ะหนูเอ้ย
<laughs> ครับ
แม่อิ่มมันนะ
อ่า
งวดหน้าเจอกันใหม่
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
<laughs> อะไรอีก
<laughs> อย่าลืมติดตามติดชายวุฒิชัยนะครับบ๊ายบายครับ
ติด
สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
เจอกับใคร
เจอกับพวกเรา
ทีจะทำอะไรให้ดู
กินข้าว
แล้วก็
ทำอาหาร
แล้ววันอาทิตย์ทีไปไหน
วันอาทิตย์เหรอผมก็ไปตกปลา
ไปด้วยกัน
วันนี้
นะ
วันนี้แหละครับไปไปไปวันนี้
ไปด้วยป่ะ วันนี้